ช่วงนี้พูดถึงหน้าฝนกันหน่อย ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่า พอมันมากันหน้าฝนแล้วหนึ่งคือสิ่งตามมาคือโรค
ค่ะ
โรคภัยทั้งจากสัตว์ ทั้งจากตัวเอง ทั้งจากสภาพอากาศ สภาพแวดล้อมต่างๆ ซึ่งโดยน้องๆตอนนี้เขาก็ยิ่งไปโรงเรียนน้องๆหนูๆเนี่ยหลายๆคนพอกลับมาบ้านเริ่มมีอาการแบบไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวไอบ้างละเจ็บคอบ้างละตรงนี้นะคะ
อืม
โดยประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาสู่ช่วงของฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมที่ดูตอนนี้ ระมัดระวังแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพกันหน่อยค่ะ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆที่ตอนนี้กำลังเปิดเรียนเปิดภาคเรียนใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าการที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้อาจจะทำให้เรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยมีการลดลงนะคะ ร่างกายอ่อนแอมากขึ้น วันนี้รายการ เอ็น บี ที รวมใจค่ะ ก็เลยได้มีการรวบรวมข้อมูลดีๆนะคะ ที่มีประโยชน์จากกรมควบคุมโรคค่ะ กระทรวงสาธารณสุข มาฝากให้คุณผู้ชมนะคะ ในการดูแลเรื่องของ how to ดูแลนักเรียนยังไงให้ปลอดภัยห่างไกลจาก Covid-19 ค่ะ ตรงนี้เองนะคะ เขาบอกว่า how to ดูแลนักเรียนยังไงนะคะ ให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะอ่ะขึ้นภาพนะคะ นี่คือภาพของเด็กเล็ก ซึ่งเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะยังไม่สูงเท่ากับ ผู้ใหญ่หรือว่าคนโตแล้วหรือว่าเด็กที่โตแล้วนะคะ โดยวิธีการไม่ยากเลยนะคะ how to แรกนะคะ ไปเริ่มอันแรกกันเลย ให้มีการตรวจสอบการลาป่วยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน หากพบว่าผู้ป่วยมากผิดปกติ ให้รายงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้ทราบอ่ะในส่วนนี้อาจจะต้องเป็น ฝ่ายของโรงเรียนละที่จะต้องมีการตรวจครันนะคะว่าแล้วก็เช็คหน่อยว่านักเรียนของเราเนี่ยมีการขาดจากเรื่องของการป่วยไหมหรือว่าการลาเนี่ยลาเพราะว่าไม่สบายหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ หากมันเยอะเกินไปก็ต้องมีการแจ้งทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ให้ทราบนะคะ ก็อาจจะมีมาตรการในลำดับต่อไปนั่นเอง ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการคัดกรองนะคะ ก็คือให้มีการคัดกรองไข้และอาการทางเดินหายใจของนักเรียน นักศึกษา ครูและเจ้าหน้าที่บริเวณทางเข้าสถานศึกษาทุกๆวัน หากพบว่าผู้ที่มีอาการป่วยนะคะ ให้หยุดเรียนหยุดทำงาน แล้วก็ไปพบแพทย์ตรวจวินิจฉัยทันที ตรงนี้เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิใช่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าอุณหภูมิสูงอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่าคุณอาจจะมีเชื้ออยู่หรือเปล่าตอนนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะหยุดพักการเรียนการสอนหรือว่าการทำหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะคะ ต่อมาหากพบว่าผู้ที่มีไข้จำนวนมากผิดปกติ ให้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการดูแลนะคะ การป้องกันควบคุมโรคของสถานศึกษา แจ้งหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ กรณีนี้คล้ายกับข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีการตรวจสอบ พอรู้ว่าผลการตรวจสอบออกมายอดจำนวนเนี่ยมันสูงผิดปกตินะ เออ เราก็ต้องมีการออกไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อมาก็คือห้องพยาบาลตรงนี้มีทุกโรงเรียนอย่างแน่นอนนะคะสำคัญเลย ห้องพยาบาลต้องมีการบันทึกรายชื่อและอาการของนักเรียนที่ป่วย พี่กุ้งเคยไหมเวลาเราเราแบบเราอยู่โรงเรียนเวลาเราจะไปนอนห้องพยาบาลหรือไปรับยาเขาก็จะมีการให้ลงชื่อละ
ค่ะ
แล้วก็ลงว่าเราเป็นอะไรอาการป่วยนะคะ มีไหมตอนนั้น
ค่ะ ก็คือ คือแต่ละสถานศึกษาเนี่ยเขาจะมี
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าหน่วยปฐมพยาบาลประจำโรงเรียนอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่สบายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะไปตรงนี้แต่ถ้าหากว่าป่วยหนักแบบนี้นะคะ
ค่ะห้องพยาบาล ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะโทรแจ้งผู้ปกครองให้มารับหรือว่า
อืม
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะซึ่งในช่วงนี้เราก็จะเห็นในฐานะ
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองคนหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง
อืม อ่า
กลุ่มไลน์ของคุณครูเนี่ยจะแจ้งว่าวันนี้มารับเด็กหญิงคนนี้นางสาวนี้กลับบ้านเพื่อที่จะไปพักผ่อนดูแลอาการด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจที่มันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะคะน้องๆก็ต้องดูแลตัวเองในช่วงเปิดภาคเรียนแบบนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่ามีการป่วยแบบเยอะแบบนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลให้มาดูแลแล้วก็อาจจะมีการวินิจฉัยหรือว่ามีมาตรการในการที่จะป้องกันหรือว่าอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เรียนที่บ้านหรือว่าออนไซต์ออนไลน์ยังไงก็จะมีการปรับกันไป
อืมโฮมสกูลช่วงหนึ่ง เพราะว่าห้องพยาบาลเนี่ยก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเรื่องของการจดบันทึกอาการต่างๆ เราก็จะได้ทราบว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่มาห้องพยาบาลเนี่ยเขาเกิดจาก เอ่อ มีอาการยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถวินิจฉัยในขั้นต่อไปอย่างที่พี่กุ้งบอกไปว่า ถ้ามันเป็นหนักมากก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะ สังเกตอาการบุตรหลาน แล้วก็ให้พักการเรียนซะลาก่อนสักวันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันเกิดจากตัวเรานี่แหละ แต่พอมันเอาไปนำพาหะไปสู่คนอื่นมันก็กลายเป็นว่าเป็นวงกว้างไปนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะในการที่จะเป็น how to ดูแลนักเรียนนะคะสำหรับตอนนี้ที่คุณครูกำลังเปิดดูอยู่ หรือว่าโรงเรียนไหนที่เปิดดูอยู่ หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละก็สามารถที่จะนำวิธีนี้นะคะ เข้าไปใช้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือการล้างมือให้สะอาดกินอาหารที่ดีนะคะ ช้อนกลางล้างมือแล้วก็อาหารสุกร้อนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วก็การดูแลออกกำลังกายปกติเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงของการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโรคที่มีอยู่แล้วแต่กลับมา แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องที่ช่วยเตือนเราว่าอ่ะเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะในช่วงนี้
ค่ะ ก็แมสอย่าลืมนะคะก่อนออกจากบ้านพกแมสไปด้วยนะคะหรือว่า
อืม ใช่ค่ะใส่แมสกันหน่อย
ค่ะหรืออาจจะเอาเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าใครที่อาจจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
นะคะให้ครบหรือว่าโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งไปหรือยังปีนี้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีโรคหัดด้วยสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะก็ต้องไปฉีดให้ครบเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม